สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มีรถคุณหมอเข้าอีกหนึ่งคัน Honda ซี อาร์ วี ปี สี่หก รถสีสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีสันไม่เคยทำสักชิ้นนะ ผิวพรรณบาง เล่มชุดโอนพร้อม สวยๆ ภายในไม่ช้ำไม่โทรมฝาหลังคาสวยๆสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ท่านที่กำลังมองหารถใช้งาน เอาไปใช้ในครอบครัว การันตีว่าไม่ผิดหวังนะฮะ ถือว่ารถใช้รักษารถได้ดีมากๆเลย ซุ้มซอกตะเข็บเดิม รถไม่เคยมีอุบัติเหตุ รถไม่เคยขันไม่เคยคาย เส้นกาวเดิมโรงงาน เอส ยู วี ห้าประตู ไปคือใช้งานอย่างเดียว เลี่ยมชุดโอนพร้อม แอร์เย็น อัตราเร่งดีมาก เดี๋ยวผมจะพาฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องหวานๆ แอร์ดัง แอร์แบ็ก เอ บี เอส พับกระจก พับข้าง เรียบร้อย เป็นกุญแจรีโมท หน้าเดิมหลังเดิม น็อตไม่เคยขยับ เสียงเครื่องแน่นๆ นิ่มๆ อ่ะ เอาสะโพกเดิม เพจไม่เคยแกะ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขันไม่เคยคลายครับ เพจชัดเจนนะ เส้นกาวเดิมโรงงาน บาร์โค้ดอยู่นะชัดเจน เอาสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ท่านที่กำลังมองหารถใช้งาน Honda ซี อาร์ วี ปี สี่หก คันนี้ การันตีว่าตอบโจทย์ผมขายไปถึงแสนนะ เดี๋ยวผมจะลงราคาพร้อมรายละเอียดใต้คอมเมนต์ให้